สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่านเมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ได้แก่เจ็ดหนึ่งแปดหกหกห้า สองตัวล่างห้าเก้า สอบผ่านกันไหมครับผู้ชม มาครับมาดูแนวทางมาดูข้อมูลที่เข้านะครับ ไว้เป็น แนวทางตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดนานานะครับมีห้าเก้าทุกท่าน ห้าเก้าก็เข้าล่างตรงๆหวยออก อ่าหกหกห้านะครับแล้วก็มีห้าหกด้วยนะครับไปบนทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดดังเม็ดทรายนะครับตัวเลขเดียวกันนะครับมีห้าเก้าแล้วก็มีห้าหกไปบนด้วย ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางหนุ่มบอระบือนะครับหนุ่มบอระบือมีห้าเก้านะครับ ห้าเก้าก็เข้าล่างตรงๆงวดใหม่มาแล้วนะครับไล่เรียงดูได้ขออภัยมีห้าหกด้วยนะครับมีห้าหกด้วย ห้าหกก็เข้าตัวกลับนะครับ ต่อมาก็เจ๊ลายพัทยานะครับข้อมูลชุดนี้ ของอาจารย์มีห้าหกกับห้าเก้านะครับเข้าทั้งบนทั้งล่าง หวยออกหกหกห้า ห้าเก้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุยพรันนะครับแอดดุยพรันมีห้าเก้าตรงนี้ทุกท่าน ห้าเก้าก็ลงไปล่างนะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดลิขิตแอดลิขิตมีหกห้านะครับไปบนตรงๆหวยออกหกหกห้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดฟินิกนะครับแอดฟินิกสวนแตง แนวทางของอาจารย์มีเก้าห้านะครับเก้าห้าเข้าตัวกลับนะครับลงไปล่าง ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดเจ๊น้อยเจ๊น้อยมีห้าหกนะครับทุกท่าน ห้าหกก็ไปบนเข้าตัวกลับ สูตรคำนวณเลขเด่นก็คือเลขห้าก็เข้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับเป็นข้อมูลชุดสองตัวบนล่าง แนวทางของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับหกห้าตรงๆห้าเก้า ตรงๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวกระดาษขาวแนวทางของอาจารย์ก็เข้าสองชุดนะครับมีหกห้าแล้วก็มีเก้าห้า ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยอาจารย์โกยก็เข้าล่างนะครับมีห้าเก้าเข้าตรงๆ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณแอดหนุ่มสุพรรณก็เข้านะครับทุกท่าน มีห้าหกนะครับเข้าตัวกลับ เลขเด่นของอาจารย์ก็จะมีเลขห้านะครับที่เข้าทั้งบนทั้งล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดเรนโบนะครับแอดเรนโบชุดนี้มี เก้าห้านะครับ เก้าห้าเข้าตัวกลับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางของแอดหมาน้อยคอยรักข้อมูลสองตัวบนของอาจารย์มีหกห้านะครับเข้าตรงๆ หวยออกหกหกห้าเข้าตัวเน้นด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอสมิสเตอร์บอนนะครับชุดสองตัว มีเก้าห้านะครับ เก้าห้าก็ เข้าล่างนะครับเข้าตัวกลับหวยออกห้าเก้า ต่อมาก็เทพทันใจนะครับเทพทันใจมีหกห้านะครับ หกห้าก็ไปบน ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดคมนะครับโครงสร้างสองตัวบนล่างชุดเต็มมีห้าเก้านะครับ ห้าเก้าเข้าล่างตรงๆ ไม่มีหกห้านะครับมีหกสี่ทุกท่าน ต่อมาก็ทิศท่าตะโก้นะครับมีห้าหกแล้วก็มีห้าเก้า มาต่อกันที่แนวทางของแอดแสงเดือนนะครับชุดล่างของอาจารย์มีเก้าห้านะครับเข้าตัวกลับ ใบนี้แนวทางเด็กตากล่างนะครับมีห้าเก้านะครับห้าเก้า ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ